และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของ Nether Reactor ตอนที่สิบ
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับมัน
อะไรกัน
สมน้ำหน้า
ครับตอนนี้แล้วก็อยู่กับทีมทำ Nether Reactor ตอนที่สิบนะครับ
โอ้
รู้สึกยังไงบ้างครับ
โห ก็ก็ก็เออเราต้องเร่งทำหน่อยนะเพราะวันที่สิบหกมันต้องลงแล้วจริงๆนะเผื่อมันมันมันไม่ได้อาจจะ
ใช่ไหม
late อาจจะ late ก็ได้นะแต่ว่าแน่ใจว่าไอ้ลงแน่นอนอย่ารีบ <chuckles> อย่ารีบเดี๋ยว
ใช่เพราะว่ามันก็ยังเหลืออีก
ไหนดูสิ
นะเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เยอะเยอะเยอะอยู่
พี่พาน
ฮะ
ผมว่าควรเอาเอฟเฟกต์นี้ออกนะพี่
เอฟเฟกต์ไหน
เอฟเฟกต์ควันนี่เพราะว่าผมผมจะใช้ตอนนี้ไงพี่เนี่ยจะใช้ตอนฉากเนี้ยผมย้ายมาไว้ฝั่งนี้นะจะย้ายไอเอฟเฟกต์ควันมาอยู่ตรงนี้นี่
โม่
เพราะไอเตอร์แท้ๆเลยที่ทำให้เราต้องหลงทาง
เราจะมารอดูกันนะฮะเราจะเสร็จทันหรือไม่ทันกันนะครับตอนนี้
โมโมแม่งจะเลื่อนมันจะเลื่อน
<laughs> ข่าวสาร
เราดูอัปเดตครั้งหน้ากันเลยนะครับตอนนี้
มันเลื่อนมันจะเลื่อน
บอกเงียบไปเลยอย่าพูดไป
โอ้เราไม่ทำแล้วไปดีกว่า <laughs> ออกนอกไม่ใช่แล้ว
ไม่ทำเลย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ